เฉทที่แสดงการ รวบรวมต้องมีคำว่ารวบรวมค่ะ ถ้าปริเฉทเจ็ดต้องรวบรวม ไม่ใช่ปริเฉทสามที่สงเคราะห์นะคะ เพราะว่าสังบวกอุจจยะจะมีคำว่าอุจจยะที่แปลว่ารวบรวมอยู่ด้วย เป็นปริเฉทที่แสดงการ รวบรวม ปรมัตถธรรมทั้งสี่ที่มีสภาพเข้ากันได้ ให้อยู่เป็นหมวดหมวด อันนี้นะคะต้องจำนะว่ามีกี่หมวดคืออะไร แล้วก็ for Burmese student, uh, you have to know the meaning of สมุจยสังคหะ and what are the four สังคหะ with meanings. นี่มาจับให้ดีนะคะว่าเราได้สี่สังคหะแล้วค่ะ ต้องแยกว่ามีกี่หมวด กี่ประเภท วัตถุธรรมเท่าไหร่ อกุศลสังคหะธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลโดยส่วนเดียวหมวดหนึ่ง มีธรรมอยู่กี่หมวดคะ เท่าไหร่เท่าไหร่ เก้าหมวดตัวย่อว่าอะไรนะคะ อาโอโยคันปานีอนุสังกิ มีทั้งหมดกี่ประเภทคะ ห้าสิบห้าประเภทค่ะ อาสวะมี อ่า ถ้าไม่เขียนก็ไม่รู้เลยเนาะ อาสวะสี่ โอคะ โยคะ
คันถะสี่ อุปทานสี่
อ่า ต้องแม่นๆนะคะ อาโอโยคันปานีอนุสังกิ อาสวะมี โอคะ โยคะ คันธะ อุปาทาน นิวรณะ อนุสัย สังโยชน์ กิเลส เราจะพลาดตรงนี้เนาะ เพราะว่า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ หก ก็มีตัวเลขเท่ากัน เจ็ด ตัวเลขเท่ากัน ส่วนสังโยชน์ต้องรู้ว่าในอภิธรรม แปด ไม่ใช่ อ่า ในอภิธรรม ในพระสูตร สิบ สิบ บวก สิบ เป็น สิบสอง ทีนี้อยากรู้องค์ธรรมจังเลยค่ะ อาสวะโอคะโยคะ มีองค์ธรรมอย่างละ สาม คือ โล ทิ โม คันธะมีองค์ธรรม สาม คือ โลโท ทิ อุปาทานมีองค์ธรรม สอง คือ ตรงนี้ใช้ในชั้นจุลเอกเยอะเลยนะคะ ส่วนนิวรณะค่ะ พวกองค์ธรรมเยอะๆนะคะ ก็จะมีตัวเลขแบบนี้ค่ะ แปด เก้า สิบ ยกเว้นอนุสัยที่เป็นส่วนหนึ่งของกิเลสจะมีหกค่ะ ทั้งหมดนี้เปิดด้วยโลโท ปิดด้วยวิโมทั้งหมดเลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะจำไม่ได้ นิวรณะ เปิดด้วยโลโท ปิดด้วยวิโม ไส้ตรงกลางเป็นฝาแฝดสองคู่คือ ถีนะมิทะกับอุทธัจจะกุกุจจะ อนุสัยนอกจากเปิดด้วยโลโท ปิดด้วยวิโม ไส้ตรงกลางเป็น มานะทิฏฐิ สังโยชน์ค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องแบ่งในพระสูตรกับในอภิธรรมค่ะ ในพระสูตรจะมีองค์ธรรมเฉพาะตัวเขาคือ คือ ใครจำได้ พระสูตรจะมี อุทธัจจะ ถ้าหากว่าในพระธรรมจะมี อิสามัชริยะค่ะ ยังหาไส้ตรงกลาง มานะทิฏฐิให้ได้ก่อนนะคะ ถึงตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาทวนกันนะคะ มีเวลามาทวนกัน ส่วนกิเลสค่ะ จะมีชื่อ ยาวๆค่ะ ท่องเป็นตามลำดับว่า โลโท โม มาทิ วิถี อุตอะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับกันอีกทีนึงนะคะ ทั้งหมดนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะจำไม่ได้ ส่วนใน มิสกะสังคหะค่ะ อ๋อลืมวัตถุธรรม อกุศลสังคหะมีวัตถุธรรมอยู่สิบสี่ สิบสี่คือใครคะ
อกุศลเจตสิก
อกุศลเจตสิกสิบสี่ ส่วนมิสกะสังคหะการแสดงสงเคราะห์ธรรมที่เป็นกุศล อกุศล อัพยากตะทั้งสามปนกันค่ะ มีธรรมอยู่กี่หมวดคะ
เจ็ดหมวด
เจ็ดหมวดมีตัวย่อว่า
เท ชา มะ อินทะ
ค่ะ มีทั้งหมดกี่ประเภท
หกสิบสี่
หกสิบสี่ ประเภท วัตถุธรรมค่ะ
สามสิบหกค่ะ
ค่ะ ทำยังไงถึงจะจำได้ ต้องรู้ว่าวัตถุธรรมมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง หมวดที่สองมีครึ่งหนึ่ง สามสิบหก สามสิบหก ใครบ้างคะ
จิตหนึ่
จิตหนึ่ง
ง เจตสิกยี่สิบหกรูปเก้า
ค่ะ โพธิปักขิยสังคหะ ยังเรียนไม่ถึงไหนนะคะ จะมีเจ็ดหมวดเหมือนกัน เราจะต้องเอาคู่กันนะคะ เดี๋ยวตั้งแต่อิทธิบาทเป็นต้นไปต้องจับมาคู่กันค่ะ โพธิปักขิยธรรมมีอยู่เจ็ด หมวดกี่ประเภทคะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด ประเภท มีวัตถุธรรม
สิบสี่
ไม่ดีอย่างเดียวก็สิบสี่ ดีอย่างเดียวก็สิบสี่ เป็นเจตสิกเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน เพราะสิบสี่นี้เป็นจิตหนึ่ง
เจตสิกสาม
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องมาสรุปกัน สัพพะยังไม่ได้เรียนแต่ต้องรู้ว่ามีธรรมอยู่ ห้าหมวด ยังไม่ได้เรียนก็รู้ก่อน สามสิบเก้า ประเภท แล้วก็มีวงเล็บนะคะ มีวัตถุธรรมทั้งหมดเลยค่ะ เพราะสัพพะแปลว่าทั้งหมด เจ็ดสิบสอง มีใครบ้าง จิตหนึ่ง ได้แล้วนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลย โพธิปักขิยสังคหะการแสดงสงเคราะห์ธรรมที่เป็นฝ่ายมรรคญาณค่ะ มรรคญาณแปลว่าปัญญาในมรรค เรามาดูว่าจุดของแต่ละสังคหะมีอะไรเด่นบ้าง อกุศลสังคหะเด่นที่ความหมายของธรรมชาติทั้งเก้าหมวดค่ะ ต้องท่องอกุศลสังคหะคำกรอน อันนี้คือบังคับนะคะ เพราะว่าถ้าเราท่องได้เราจะรู้ธรรมชาติของเขาค่ะ ส่วนมิตกะสังคหะเด่นที่องค์ธรรม จะมีคาถาสำคัญในมิตกะสังคหะชื่อว่าคาถาแสดงจิตที่ไม่ได้องค์ฌาน องค์มรรค อินทรีย์ และพละมีอยู่สี่ข้อค่ะ ในทวิปัญจวิญญาณ ย่อมไม่ได้องค์ฌาน ในอเหตุกะจิตสิบแปด ย่อมไม่ได้องค์มรรค เอกัคคตาเจตสิกที่ใน
อริยจิตสิบหก ย่อมไม่ถึงซึ่ง
สมาธินทรีย์และสมาธิพละ เอกัคคตาเจตสิกที่ในวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่ง ย่อมไม่ถึงซึ่งมิจฉาสมาธิ สมาธินทรีย์และสมาธิพละด้วย อ่ะ ตรงนี้นะคะ แล้ว เอ่อ โพธิปักขิยสังคหะเด่นตรงไหน เด่นที่สุดเลยก็คือองค์ธรรมที่จะได้มรรคญาณจำเป็นจะต้องอยู่ในโสภณชวนะค่ะ ชวนะทำหน้าที่เสพอารมณ์ มี ห้าสิบห้า ดวง เราจำรหัสได้ว่า สิบสอง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด สิบสอง คืออกุศลจิต สิบสอง หนึ่ง คือ
อสิตุปาทจิต
แปด คือ
มหากุศล
แปด คือ
มหาวิญญาณ
ค่ะ ส่วนเก้าค่ะ มหคตะกุศลจิต เก้า เก้า คือ
มหาคตกิริยาจิต
แปด คือ
โลกุตระจิตแปด
ทั้งชวนะ ห้าสิบห้า ดวงนี้ อโสภณะก็มี โสภณะก็มี ถ้าอโสภณะชวนะไม่สามารถทำให้เกิดมรรคญาณได้ จำเป็นจะต้องเหลือแค่โสภณะชวนะ สี่สิบสอง ดวงค่ะ อกุศล สิบสอง เป็นโสภณะหรืออโส อสิตุปาทจิตเป็นอโสหรือโส อโสใช่ไหมคะ มหากุศลจิตแปดเป็นโสภณะ มหากริยาจิตแปดเป็น มห คตะกุศลจิตเก้าเป็น มหคตะกิริยาจิตเก้าเป็น โลกุตระจิตแปดเป็น ค่ะโสภณะจะมีรหัสว่าแปด แปด ยี่สิบหกซึ่งยี่สิบหกก็คือเก้าเก้าแปดเอามารวมกันแปด แปด ยี่สิบหกรวมแล้วได้สี่สิบสองดวงเรียกว่าโสภณะชวนะสี่สิบสองแบ่งเป็นสามชาติค่ะอกุศลชาติไม่เอานะคะเขาก็เป็นอโสภณะจะได้กุศลชาติก็คือกุศลจิตยี่สิบเอ็ดทั้งหมด ส่วนชาติวิบากนะคะจะเป็นโสภณะได้แค่สี่ดวงคือโสภณะชวนะสี่ได้แก่ ผลจิตสี่ค่ะ ที่เหลือนะคะเป็นกริยาชาติก็คือกริยาชวนะสิบเจ็ดดวงค่ะ ชาติกริยาจะมียี่สิบแต่เป็นชวนะได้แค่สิบเจ็ดอีกสามดวงที่เป็นโสภณะชวนะไม่ได้ก็คือปัญจทวารามโนทวาราแล้วก็หสิตุปาทจิตนะเราจำแค่ว่า โสภณะชวนะมีสี่สิบสองรหัสแปด แปด ยี่สิบหกชาติกุศลมีครึ่งหนึ่งนะคะมีครึ่งหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อว่า จุดเด่นของโพธิปักขิยสังคหะค่ะถ้าเป็นเจตสิกจะต้องที่ในแปด แปด ยี่สิบหกเกือบหมดทั้งเจ็ดเลยนะคะจะมีแค่สองหมวดที่ไม่ใช่แปด แปด ยี่สิบหกจะได้แค่ที่ในกุศลจิตยี่สิบเอ็ดเท่านั้น อันนี้คือจุดเด่นของโพธิปักขิยสังคหะซึ่งเราพูดไปเมื่อวานนี้นะคะทันไหม เจ็ดหมวดองค์ธรรมที่ในแปด แปด ยี่สิบหกมีครบเจ็ดไหมคะ ไม่ครบได้แค่ห้าหมวดยกเว้น สัมมาประธานกับอิทธิบาทซึ่งวันนี้เราจะต้องมารู้เหตุผลค่ะว่าทำไมสัมมาประธานกับอิทธิบาทถึงไม่ได้แปด แปด ยี่สิบหกนะคะได้แค่กุศลจิตยี่สิบเอ็ดเท่านั้นค่ะอันนี้เราสรุปของเมื่อวานกันก่อนว่าสติปัฏฐานสี่มีตัวย่อว่ากายเวทนา
เวทนาจิตธรรม
จิต ธรรม กายบวกอนุปัสสนาบวกสติปัฏฐานเป็น
กายานุปัสสนาสติปัฏฐานค่ะ
เวทนา
เวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐาน
จิต
จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ธรรม
ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ค่ะไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตธรรมค่ะองค์ธรรมจะมีสติเจตสิกดวงเดียวนะคะสติเจตสิกที่ใน มหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปด
แปด
อัปปนาชวนะยี่สิบหกซึ่งองค์ธรรมไม่ยากถ้าเราจับตั้งแต่แรกแล้วคนอื่นพอไหวไหมคะ คุณชาวสรุปให้เพื่อนๆชาวพม่าสักหน่อยหนึ่งค่ะทวนของเมื่อวานนิดนึงว่าโพธิปักขิยสังคหะจับที่องค์ธรรมอยู่ในโสภณชวนะ สี่สิบสอง ดวงคือ แปด แปด ยี่สิบหก ยกเว้นสองหมวดนะคะสัมมัปปธานอิทธิบาทแป๊บเดียวค่ะขอแป๊บเดียวเพื่อนจะได้ตามทัน
Uh, just uh, a recap from yesterday for the Bodhipakkhiya Sangaha and the entities that the Dhamma.